สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกคนค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บพลูคาวค่ะ พลูคาวนะคะ เก็บไปกินกับลาบปลานะคะ ลาบปลาดุกลาบเนื้อนะคะ กินกับน้ำพริกค่ะ กินได้อร่อยนะคะเพื่อนๆล้างให้สะอาดนะคะ กลิ่นก็จะฉุนๆนะคะเพื่อนๆ พลูคาวค่ะ มีประโยชน์นะคะพลูคาวหรือคาวตองนะคะสรรพคุณของพลูคาวนะคะ มีฤทธิ์ในการช่วยต่อต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง มีฤทธิ์ในการช่วยบำบัดฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ความดันโลหิตสูง ความดันเลือดนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต้านทานโรค ช่วยยืดอายุผู้ป่วยให้อยู่สู้โรคได้นานมากขึ้นค่ะ มีส่วนช่วยยับยั้งเบาหวาน รักษาสมดุลของร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้กระดูกเชื่อมติดกันเร็วขึ้นนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของเขาก็มากมายนะคะนำมาฝากเพื่อนๆ อันนี้เป็น เอามาปลูกไว้ก็ไม่กี่ต้นนะคะเพื่อนๆ ดินดีนะคะ ตรงนี้ดินดีแล้วก็ปลูกแล้วก็อยู่ใกล้คนนะคะ ใกล้คนก็คือได้รดน้ำไว้นะคะ ไม่ได้ปล่อยให้น้ำแห้งนะคะเพื่อนๆ อยู่ในกระถางก็มีนะคะ เป็นบริเวณกว้างเลยค่ะ เก็บกินได้นะคะ เก็บกินได้ตลอดนะคะ ที่มีน้ำพริกนะคะ มี อาหารพวกเนื้อนะคะ โปรตีนเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัวนะคะ เป็นลาบเป็นน้ำพริกก็กินได้นะคะ มีข้าวต้นเขาเป็นเถานะคะเพื่อนๆเป็นเถาเป็นเครือไปนะคะ เป็นไปตามดิน พอเขาโผล่ยอดออกมาแบบนี้เราก็จะสามารถเก็บได้นะคะ ที่ เป็นยอดออกมานะคะ จะได้ไม่โดนขี้ดินนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆล้างให้สะอาดก็ กินได้นะคะ กินใบสดนะคะ ใบสดพลูคาว ผักคาวตองค่ะ พลูคาวหรือผักคาวตองเป็นผักพื้นบ้านที่นิยมรับประทานใบสดค่ะ แกล้มอาหารโดยเฉพาะอาหารเหนืออาหารอีสานนะคะ ลาบก้อยค่ะ แล้วก็น้ำพริกก็ได้นะคะป่นปลานะคะป่นปลาป่น แจวนะคะ แจวกินกับแจวก็ได้นะคะ พลูคาวเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมานานนะคะ ในวงการแพทย์นะคะ ในวงการแพทย์ท้องถิ่น ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีนและเกาหลี ในประเทศไทยนั้นนะคะพลูคาวก็มีชื่อท้องถิ่นว่าผักคาวตองนะคะคาวตองคาวทองนะคะ สามารถทานเป็นผักสด นะคะนำมาปรุงอาหารหรือสารสกัดเป็น สมุนไพรก็ได้นะคะสรรพคุณของพลูคาวไม่ธรรมดาเลยค่ะ แพทย์ท้องถิ่นมักจะมีพลูคาวติดตัวไว้เสมอ เพราะสามารถฆ่าเชื้อไวรัส และยับยั้งขบวนการการกระจายของไวรัสได้ เช่นพิษงู ท้องร่วง หรือวัณโรค นอกจากสรรพคุณฆ่าเชื้อและภูมิคุ้มกันโรคแล้วนะคะพลูคาวก็ยังมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายค่ะ ชะลอวัย ภูมิแพ้เฉียบพลันค่ะ ลดการอักเสบ แก้ปวดค่ะ ยับยั้งการกระจายของเชื้อไวรัสค่ะ รักษาโรคเบาหวาน นะคะ ความดันนะคะ ในทางการแพทย์นะคะ เพื่อนๆก็จะนำพลูคาวนะคะ ไปสกัดเป็น แคปซูลนะคะ เป็นน้ำพลูคาวค่ะ น้ำพลูคาวก็มีขายนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นเม็ดสกัดนะคะ เม็ดสกัดเป็นแคปซูลนะคะ มีขายนะคะ พลูคาวกินสดนะคะกินสดได้นะคะ เพื่อนกินสดแล้วก็ต้านหวัดนะคะ ต้านโรคหวัด ต้านโรคเชื้อไวรัสนะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ ทั้งผักทั้งสมุนไพรเป็น ยาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเพื่อนๆ ส่วนการขยายพันธุ์ค่ะ ก็จะใช้เมล็ดนะคะเพื่อนๆใช้เมล็ด ที่เขาเกิดมาแล้วก็เป็นดอกแล้วก็ออกมาเป็นเมล็ดนะคะ ใช้เป็นเมล็ดขยายพันธุ์ แล้วก็ ถอนไปปลูกได้นะคะเพื่อนถอนไปปลูกลงในดินในกระถางได้ง่ายๆนะคะ นี่นะคะรดน้ำก็วันละ1 ครั้งตอนเช้านะคะ เป็นผักนะคะ เป็นผักสวนครัว ผักสวนครัวสมุนไพรคู่บ้านคู่ครัวนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ถ้าเราดึงแบบนี้ก็จะกระเทือนถึงรากเขานะคะ ไม่ต้องทานเยอะนะคะเพื่อนๆ สักประมาณ ก้าน2 ก้านค่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ พลูคาวยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะ ผักต่างๆในท้องตลาดอาจมีการปนเปื้อนของสารพิษอยู่มาก หลายคนจึงหันมาบริโภคผักพื้นบ้านอย่างพลูคาวค่ะ หันมารับประทานกันมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ เชื่อว่าพลูคาวเป็นสมุนไพรที่อาจมีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้ มีงานวิจัยหนึ่งที่สกัดสารชีวภาพกลุ่มอัลคาลอยด์หลายชนิดจากพลูคาวแล้วนำมาใช้ทดลองในตัวอย่างเซลล์มะเร็งของมนุษย์ พบว่าสารชนิดนี้อาจมีคุณสมบัติต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นะคะ พลูคาวเป็นผักสวนครัวนะคะ เก็บกินได้ตลอดค่ะ นำสาระดีๆมาฝากนะคะ ผักสวนครัวผักปลอดสารผักพื้นบ้านค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ